สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้รายงานว่า จากกรณีที่ กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้นำเครื่องบินรบเข้าทำการโจมตีพื้นที่สำคัญทางด้านการเงินที่ให้การสนับสนุนของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ ในกรุงเบรุตประเทศเลบานอนในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ นั้น พื้นที่ที่กองทัพอากาศของอิสราเอลเข้าทำการโจมตีนั้น เป็นองค์กรที่จัดหาเงินทุนสนับสนุนกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ องค์กรนี้มีชื่อว่าอัลคาดอัลฮัสซัน ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลได้อธิบายว่า องค์กรอัลคาดอัลฮัสซันนั้นได้สนับสนุนการเงินโดยตรงให้กับกลุ่มเฮชบอลเลาะห์เช่นการจัดซื้ออาวุธ และการจ่ายเงินให้กับหน่วยปฏิบัติการซึ่งเป็น แขนขาให้กับกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ หรือที่เรียกกันว่าหน่วยสนับสนุน ปีกซ้ายปีกขวาของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ องค์กรนี้มีเครือข่ายหลายที่ และมีเม็ดเงินรวมกันหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ กองทัพอากาศอิสราเอลได้เปิดเผยคลิปภาพในระหว่างที่ เครื่องบินรบของอิสราเอลได้เข้าทำการโจมตี อาคารขององค์กรอัลคาดอัลฮัสซัน ในพื้นที่ดาฮิเยกรุงเบรุตประเทศเลบานอนในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ นอกจากนี้กองทัพอากาศอิสราเอลยังได้เข้าทำการโจมตี ศูนย์หน่วยข่าวกรองของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในพื้นที่กรุงเบรุตด้วยและโจมตีพื้นที่เป้าหมายอื่นๆที่ลึกเข้าไป ในเลบานอน สำหรับการเข้าโจมตีพื้นที่เป้าหมายแต่ละที่นั้นอิสราเอลได้มีการแจ้งเตือนให้ประชาชน ที่อยู่ใกล้ๆจุดที่จะทำการโจมตีให้ได้รับรู้ก่อนหน้าที่จะเข้าทำการโจมตี เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงได้มีเวลาในการอพยพออกจากพื้นที่ดังกล่าว มีรายงานว่า เอกสารลับ หน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาได้รั่วไหลครับ ตามการรายงานได้ระบุว่า หลังจากที่เอกสารลับหน่วยข่าวกรองของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเอกสารจากสำนักข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐ ได้รั่วไหลออกไปสู่สาธารณชน ในเอกสารนั้น ได้เขียนบรรยายเอาไว้ว่า อิสราเอลจะเตรียมการโจมตีอิหร่านอย่างไรก็เขียนเอาไว้หมดแหละครับ ประเทศที่สามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้แก่สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย แคนาดา นิวซีแลนด์ และสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษ แอดมินคิดว่าการที่เอกสารลับ ในทางราชการโดยเฉพาะเอกสารลับทางด้านหน่วยข่าวกรอง รั่วไหลนี้ มันก็ ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกครับ เอกสารจากหน่วยข่าวกรองก็มักจะมีการรั่วไหลออกมาเป็นระยะระยะ ดังนั้นก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์กันไปต่างๆนานาว่าอิสราเอลจะดำเนินการโต้ตอบอิหร่านอย่างไร หลังจากที่อิหร่านเปิดปฏิบัติการโจมตีอิสราเอลโดยการใช้ ballistic missile เข้าทำการโจมตีอิสราเอล อิสราเอลก็รอเวลาที่จะโต้ตอบอิหร่านครับ แต่ว่าเอกสารจากหน่วยข่าวกรองที่มีรายงานว่ารั่วไหลออกมานั้น ก็คงจะทำให้ อิหร่านเองอาจจะรับทราบ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าอิหร่านจะเชื่อในเอกสารเหล่านั้นหรือไม่ แต่แอดมินก็คิดว่า ถ้าเอกสารรั่วไหลออกมาและอิหร่านเองได้รับรู้เนื้อหาภายในเอกสารนั้น ก็คงจะทำให้อิหร่านก็ต้องคิดบ้างครับว่า ถ้าเอกสารเหล่านั้นเป็นสิ่งที่อิสราเอลจะดำเนินการโจมตีอิหร่าน ตามที่มีเขียนไว้ในเอกสารนั้น อิหร่านก็คงจะต้องมีการเตรียมตัวครับ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน เอส สี่ร้อย จากรัสเซียถูกส่งไปยังอิหร่านแล้ว ลอยออสตินรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกา ได้บอกว่าเวลานี้ ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีชื่อว่า THAAD ไม่แน่ใจว่าแอดมินออกเสียงถูกหรือไม่ มันสะกดด้วยตัวอักษรว่า ที เอช เอ เอ ดี ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ที่ดีที่สุด สหรัฐอเมริกาได้จัดส่งให้กับอิสราเอลแล้ว และลอยออสตินก็บอกว่าเวลานี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ชิ้นนี้ที่มีชื่อว่า THAAD นั้น ถูกนำไปใช้ในอิสราเอลแล้ว และเวลานี้กำลังใช้งานอยู่ และไม่รู้ว่าอิสราเอลจะดำเนินการโจมตีอย่างไร หมายถึงจะโจมตีอิหร่านอย่างไร หลังจากที่อาจจะมีคำถามไปยังลอยออสตินครับว่า อิสราเอลจะทำการโจมตีอิหร่านอย่างไร ตามรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าคำตอบของลอยออสตินนั้นก็คือ ลอยด์ออสตินก็คิดว่าในที่สุด มันก็ต้องอยู่ที่การตัดสินใจของอิสราเอลเอง ตรงนี้ก็อาจจะทำให้เข้าใจได้ว่า ลอยด์ออสตินก็ไม่ได้บอกว่า อิสราเอลจะโจมตีอิหร่าน อย่างไรหรือเมื่อไหร่ จึงได้บอกว่าก็เป็นการตัดสินใจของอิสราเอลเอง แอดมินคิดว่าการที่จะบอกรายละเอียดต่างๆให้กับสื่อหรือให้กับนักข่าวนั้นก็อาจจะไม่ใช่ว่าจะสามารถตอบได้ทุกอย่างครับ บางอย่างมันก็ต้องเป็นความลับ และหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความลับทางทหารเนี่ยก็ถือว่าบอกกันไม่ได้เลย นอกจากเรื่องพื้นฐานทั่วไป และจากการที่สหรัฐอเมริกาได้ส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีชื่อว่า THAAD ให้กับอิสราเอลและ เอาไปประจำการและใช้งานในอิสราเอลแล้วนั้น อิหร่านก็ออกมา ตำหนิสหรัฐอเมริกาและแสดงความไม่พอใจ และได้โต้ตอบต่อกรณีที่สหรัฐอเมริกาได้มีการติดตั้งระบบป้องกันภัย THAAD ให้อิสราเอล และได้กล่าวโทษอเมริกาที่สนับสนุนกลุ่มไซออนนิสต์ และได้เตือนทุกประเทศที่ให้การสนับสนุนอิสราเอล นั่นก็เป็นการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารครับ แอดมินก็คิดว่าถ้าอิสราเอลได้รับระบบป้องกันภัยทางอากาศ ที่ดีที่สุดในเวลานี้ เอาไปประจำการในอิสราเอลแล้วก็เป็น ระบบป้องกันภัยทางอากาศของสหรัฐอเมริกาครับ จัดส่งมอบให้กับอิสราเอล ในขณะที่อิหร่านเองก็อาจจะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานที่มีชื่อว่า เอส สี่ร้อย ก็ถือว่า เป็นรุ่นที่ดีที่สุดของรัสเซียเช่นกัน แต่เมื่อเทียบกันแล้วก็ไม่แน่ใจในประสิทธิภาพครับว่า เอส สี่ร้อย กับ THAAD เนี่ย อันไหนมันจะดีกว่ากัน แต่ตามการรายงานได้ระบุว่า THAAD เนี่ย มันมีประสิทธิภาพที่แม่นยำในการสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศ สกัดกั้นมิสไซล์ และถ้าถึงวันที่อิสราเอลตัดสินใจที่จะโต้ตอบกลับไปยังอิหร่าน และในวันนั้น ก็อาจจะ สามารถเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าอิสราเอลตัดสินใจโต้ตอบอิหร่านโดยการ โจมตีพื้นที่ทางทหารของอิหร่านสมมุตินะครับสมมุติ สมมติว่าอิสราเอลโจมตีพื้นที่ทางทหารของอิหร่าน และอิหร่านก็ได้ทำการโจมตีเข้าใส่อิสราเอลเป็นการโต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมา หลังจากที่อิหร่านเปิดปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่อิสราเอลในรอบกว่า ห้าสิบ ปี ดังนั้นอิสราเอลก็รอคอยวันที่จะโต้ตอบกับอิหร่าน ถ้าถึงวันนั้นจริงๆครับก็คงจะได้เห็นประสิทธิภาพของระบบป้องกันภัยทางอากาศ ของทั้งสองประเทศ ของอิหร่านนั้นก็มี เอส สี่ร้อย ซึ่งรัสเซียส่งให้ ส่วนอิสราเอลมี THAAD ที่สหรัฐอเมริกาจัดส่งให้ ในการสู้รบนั้นนอกจากจะต้องมี missile และขีปนาวุธที่ดีและแม่นยำแล้ว ระบบป้องกันก็ต้องดีด้วยครับ ถ้ามี missile และขีปนาวุธที่แม่นยำในการโจมตีพื้นที่เป้าหมาย แต่ว่าระบบป้องกันไม่ดี มันก็จะส่งผลเสียให้กับพื้นที่ภายในประเทศครับ ถ้าเกิดว่าอิหร่านใช้ขีปนาวุธหรือ missile ballistic missile ที่มีประสิทธิภาพสูงเข้าทำการโจมตีอิสราเอล ถ้าอิสราเอลมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ไม่ดี มันก็จะส่งผลให้เกิดผลเสียต่ออิสราเอลครับ แอดมินคิดว่าสหรัฐอเมริกาก็คงรู้ว่าในช่วงที่ผ่านมาอิหร่านทำการโจมตีอิสราเอลโดยการใช้ ballistic missile และ missile บางลูกนะครับ มันก็พุ่งทะยานเข้าไปภายในพื้นที่ฐานทัพอากาศของอิสราเอล ซึ่งก็มีภาพถ่ายดาวเทียมชัดเจนว่ามันมีหลุมเกิดขึ้นสองหลุมภายในฐานทัพอากาศของอิสราเอล จากตรงนี้แหละครับ มันเป็น ballistic missile ที่อาจจะไม่ใช่รุ่นที่มีประสิทธิภาพสูง แต่ว่ามันก็ยังสามารถพุ่งทะยาน เข้าไปในเขตพื้นที่ฐานทัพอากาศของอิสราเอลได้ แอดมินคิดว่าสหรัฐอเมริกาในฐานะเป็นผู้สนับสนุนอิสราเอลนั้น ก็คงจะตระหนักและมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น จึงได้จัดส่งระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นที่ดีที่สุดที่มีชื่อว่า THAAD ให้กับอิสราเอลครับ ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปครับว่าอิสราเอลจะดำเนินการโต้ตอบอิหร่านเมื่อไรอย่างไรตรงไหน ส่วนอิหร่านถ้าถูกอิสราเอลเข้าทำการโต้ตอบกลับไปยังอิหร่าน อิหร่านจะรับมืออย่างไร ใช้อะไรในการรับมือ สวัสดีครับ